นับเงินเงยหน้าเงยหลังแน่น่ะนับเงินน่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
แน่เหม็นแล้ว
อุ้ยพี่ยังจะอุ้ยยานหมา
มันตกใจนะหมา
ยานหมายานหมาไหไห
มาฆ่านี่กูมันรักมาจะได
บักน้ำนั่นมือมันแลนน้ำนี่มันไม่เขาเฮมันอยู่นี่เขาบอกคบเอาให้มัน
ขายปลานิ่นได้นับแบ่งพันในหน้าญา
มันมีแมงพันนี่
บ่เห็นอยู่นับในนะขายปลานิ่นได้ไหม
นี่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 
เอ อได้บอกหลายตัวนี้ขายดีครับโครงการหมู่บ้านของวัดเฮาครับ
อ่านับแล้ว
ได้ตังบอกหลายเลยมือเดียวมือละเก้าพันกว่าเดี๋ยวไปเบิ่งในกระสังก่อน ครับผมกับเป็นโครงการของหมู่บ้านโควัด วัดไอ หมู่บ้านโควัดสิบหกหมู่ไอหมู่หกครับผม หมู่บ้านโควัด บ้านโควัดหมู่หก ไอ เพิ่นก็ขาย เลี้ยงปลานิลในกระชังครับผมในห้วย ห้วยวัดสว่างอรุณครับผม เฮ้ยห้วยห้วยบ้านโควัดเนาะพี่เฮืองเนาะ ห้วยบ้านโควัด หมู่หก ห้วยรุ่นบ้านโควัดครับผม เพิ่นก็ขายไปหมดแล้วครับผมเหลือสองกระสังเท่านั้นแหละ เหลือสองกระสังใหญ่ๆ เพิ่นขายไปสิหมดแล้วครับเหลือสองกระสังกระสังนี่กับกระสังนั่นครับผม พอดีเพิ่นได้ โรงสี ชุมชนมันวะ โรงสีชุมชนก็มีห้ำมีข้าวปลายพ่อได้มาให้ก็ได้ลดต้นทุนไปอีกครับผมก็ มีรายได้เข้าหมู่บ้านครับผม ก็พ่อใหญ่เฮืองฤาษีของเราครับผมตักปลาอยู่ ก็ บ้านขวัด หมู่หก ตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงครับผมจังหวัดสุรินทร์นะครับ สำหรับกระชังนี้จะอยู่ ลำห้วยบ้านโคกวัดนะครับอยู่ ติดบ้านกำนัน บุญส่งผู้ใหญ่โอ้ยกำนันบุญส่งจันทลีนะครับผม สำหรับกระชังนั้นก็เก็บขายหมดแล้วครับผม อันนี้ก็ คุณนายกำนันนะครับ <laughs> ท่านก็มาดูปลานะครับ ในโรงสีชุมชนสบายแล้วเนาะญาเนาะ ฮะ
บ่ได้อยู่สิเขาบ่ได้เศร้าบ่ได้หยุดบ่ได้
เออ <laughs> เดี๋ยวผมจะพาไปดูโรงสีชุมชนของหมู่หกของเรานะครับผมบ้านของวัดของเรานะครับ ได้ทั้งขึ้นทั้งล่องนะครับผมได้ทั้งโรงสีแล้วก็สีข้าว จะ ในชุมชนแล้วก็มีข้าวปลายมีข้าวคัดที่หนึ่งข้าวกล้องก็สามารถมาสีได้นะครับที่บ้านโควัดหมู่หนึ่ง สำหรับข้าวรวมเราก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูโรงสี ชุมชนบ้านโควัดของเรานะครับ ผมว่าจะข้ามไปดูปลาก็กลัวบันไดหัก ก็ให้พ่อใหญ่เฮืองตักไป
เดี๋ยวมาอันตรายมาก
อันตรายมากครับ ถือว่า เป็นการสร้างรายได้ที่ ใช้งบประมาณที่ พอเพียงมากเลยครับผม สำหรับหมู่หกของเราบ้านโควัดหมู่หก นำทีมโดยกำนันบุญส่งจันทลีแล้วก็พ่อใหญ่เฮืองลือศรี แล้วก็ทีมงานอีก
ของกำนัน
ครับผม
ทีมงานของกำนันบุญทรงนี่แหละ
ทีมงานของกำนันบุญส่งนะครับ สำหรับ ใครสนใจก็มาดูนะครับสำหรับ มาดูงานได้ที่บ้านโคกวัดนะครับหมู่หก ก็ขอเชิญท่านนายอำเภอ กาบเชิงมาดูงานได้ที่หมู่บ้าน โคกวัดหมู่ของเรานะครับ ถ้าสนใจ อย่าลืมนะครับผมท่านนายอำเภอ เป็น ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีมากเลยนะครับ ที่บ้านโคกวัดหมู่ของเรา วันนี้ ที่ บ้านเราได้จับปลาเพราะว่าโครงการของไอ้ ขุดลอกขุดลอกคลองของนปคใช่ไหมพ่อใหญ่เฮือง ของทหารเขาจะมาลอกคลองแล้วก็เพื่อที่จะทำน้ำประปานะครับ แล้วก็ ให้มีแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์น้ำลึกเพื่อที่จะมี ปลาขยายพันธุ์ ให้ญาติพี่น้องได้ พันธุ์ เพื่อบริโภคต่อไปนะครับเพื่อที่จะไม่ ไม่หมดพันธุ์ปลา เอานี่แหละเอาหวยเท่านี่แหละ
ว่าเหมือนไปขึ้นไปก่อนเถอะขึ้นไปก่อนเสียทายเสียเอ้า ทายก่อนก็ได้
ครับผมก็จับปลาได้นะครับผมเอามาส่งลูกค้าสิบกิโลครับวันนี้ ถึงมาเลยพี่ยัง มีทั้งโรงสีชุมชนแล้วก็มีสาง ฉางข้าวที่จำหน่าย เพื่อบริการเวลาขาดแคลนนะครับที่หมู่บ้านโควัด
อ่ะเจ้าปลา
ครับผมดูปลาครับ ลดต้นทุนมีโรงสีมีลำข้าวมีปลายข้าวครับ เอาไปส่งลูกค้าครับ
ไหนตาสั่งเขาดิ เจ็ดกิโล เดี๋ยวไปตักมาอีกก่อน
ก็มาชั่งครับไม่ถึงสิบกิโลครับวันนี้ให้ลูกค้า
ไปตักตัวนี้ขึ้นมาเลย เจ็ดกิโล
รถป้ายแดงครับมารับปลานิลจากหมู่บ้านโควัดนะครับ สำหรับแม่ใหญ่สีจันทร์ของเราก็นับเงิน จากการขายปลานิลนะครับดูครับ
ไหน สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
สี่สิบห้าสิบ วันนี้ก็ถือว่าได้เยอะนะครับวันเมื่อวานก็ไปขาย ก็หมด
ยี่สิบ
วันนี้ไปขายที่ในตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงของเราก็หมดครับ ถือว่าเป็น <coughs> โครงการที่ดีมากเลยครับ ที่บ้านโควัดหมู่ของเราครับผม วันนี้เอาไปรถอีแตนหนึ่งครับผมสองโอ่ง หมดเกลี้ยงครับ หมดเกลี้ยงครับผม แล้วก็ ถังเต็มถังก็หมดครับผมวันนี้ได้เก้าพันกว่าบาทนะครับ ถือว่า มีเงินกองกลางหมู่บ้านแล้วก็มาใช้ประโยชน์จุนเจือเวลาขัดสนใครที่ต้องการ เวลาเดือดร้อนก็มาเอาได้ที่บ้านโคกวัด หมู่หกนะครับผมเฉพาะบ้านโคกวัดหมู่หกครับผมก็มีโครงการฉางข้าว ก็มีมาเกือบสามสิบปีแล้วครับผมที่ยังไม่ ฉางข้าวของเราก็ สามารถจุนเจือใครที่ขัดสน แล้วก็อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของบ้านโคกวัดมานานแล้วครับผม ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งครับผมโครงการเลี้ยงปลาในกระชังของหมู่บ้านโคกวัดหมู่หกตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงของเรานะครับ
สูงหน่อยไปเลย เอา ครับ
ก็มีลูกค้ามารับถึงที่
เบิ่งอยู่ไร
ก็ขายได้ทุกวันครับ ถ้าอีกจักหน่อยผมก็จะพาไปดูโรงสีชุมชนของหมู่บ้านนะครับ
ก็ให้ได้ทั้งเลย นะ นะอีกบ่เกินบ่ถึงเครื่องครับ
มีแผนกก็แผนกวิ่งขายก็มีครับผมก็ในบ้านก็มีลูกค้ามารับ
บ่บ่แม่นเออมันมันเกิดพอดีตัวนี้พอดีมันพอดีกันแล้วครับตัวนั้นครับแต่ที่พอดีทุกวันมันเกินอยู่แต่หัวทั้งเลยขึ้นนักแถวมูเซาคือบ่นักกว่านี่วะ ยังสิเอาดูแท้
โอ้โหรับแล้วจ่ายแล้วโอ้โอเคครับผม
ได้แล้วยังไม่ทายแล้วยังไม่ยังไงเขา
พอมีขวดพอมีขวด
มาใส่ขวดเลยโอ้ยน้ำพัด
เดี๋ยวนายว่าได้
ก็มาถึงโครงโครงการโรงสีข้าวประชารัฐ กองทุนหมู่บ้านของวัดหมู่หกตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่เราไปดูปลากันเมื่อกี้เราก็คิดถึงโรงสีข้าวเพราะว่า ท่านพ่อใหญ่เฮืองฤาษีแล้วก็ท่านกำนันแกไม่ได้อยู่แต่ว่าท่านก็บอกว่า ปลานิลที่เอาไปจำหน่ายก็ได้ จากโรงสีนี่แหละครับเราก็เข้าไปดูกันเลยครับ สำหรับโรงสีข้าว เพื่อชุมชนของหมู่บ้านนะครับผมประชารัฐหมู่ หมู่หก บ้านขวัดตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงนะครับผม รู้สึกว่าข้าว ทั้ง เยอะมากเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านข้างๆเพราะว่าโรงสีนี้สามารถคัดคัดข้าวได้ครับผม มีข้าวเยอะมากเลยครับ ประโยชน์ของโรงสีก็ สำหรับโรงสีบ้านโคกวัดหมู่หกนะครับ จะ คัดข้าว เป็นข้าวกล้องข้าวที่หนึ่ง แล้วก็ ข้าวที่สอง ครับผมก็สามารถคัดข้าวได้ครับ ไม่ว่าจะเป็น ข้าวปลายปลายข้าวก็ขายในราคาถูกนะครับผมถูกกว่าท้องตลาดมากเลยครับผม ก็มาซื้อได้นะครับผม สำหรับแกลบนะครับ สำหรับแกลบก็ ขายกิโลละหนึ่งบาทนะครับ ลำก็ขายถูก ถูกกว่าท้องตลาดมากครับผมก็มา หาดูกันได้นะครับ เป็นหมู่บ้านพอเพียงหมู่บ้านนำร่อง บ้านของวัดหมู่หกนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูโรงสีแล้วก็จะพาไปดู เป็นเครื่องเล็กแต่ว่าคุณภาพสูง สำหรับไอ้โรงสีข้าวชุมชนหมู่บ้านโคกวัดหมู่หก เป็นบ้านเกิดของผมเองนะครับ ผมมีโอกาสก็ได้มาถ่ายเพื่อที่จะ ให้ ได้เห็นถึงวิถีพอเพียงของบ้านโคกวัดหมู่บ้านนำร่องมีทั้งการเลี้ยงปลา ลำห้วย มี มีทั้งข้าว มีทั้งแบบ มีข้าวหอมอินทรีย์ข้าวหอมมะลิหมู่บ้านวัดจะเป็นนำร่องเกี่ยวกับข้าวแล้วก็ฉางข้าวเพื่อหมู่บ้านนะครับ ฉางข้าวสำหรับท่านผู้ใดที่เดือดร้อนสำหรับฉางข้าว ถือว่าอยู่มาเป็น ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วครับ หมู่บ้านอื่นก็จะหายไปหมดแล้วแต่สำหรับหมู่บ้านวัดก็ ยังนำร่องและก็ยังอยู่คงเดิมนะครับ วันนี้คนสีข้าวไปหว่านปลา ที่ ลำห้วยนะครับเพื่อที่จะเอามาทำเป็นอาหาร เรามาไม่เจอ สำหรับแกบก็ มาสอบถาม ซื้อกันได้ในราคา กิโลละหนึ่งบาทนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูโรงสี โรงสีไอ้เอ้ย ฉางข้าวเพื่อ ฉางข้าวเพื่อบริการ คนในหมู่บ้านแล้วก็ ใครที่ไม่มีข้าวใครที่เดือดร้อนก็สามารถเอาข้าวไปสีและจำหน่าย เอาข้าวไปขายและจำหน่ายได้ครับ จากข้าวกลายเป็นเงินนะครับเราไปดูกันครับ